สบายดีเจริญพรพอมีออกพี่น้องผู้ติดตามทุกคน အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ มอมดีใจหลายที่ทุกคนรับชมคลิปนี้ ဒီ M V ကိုကြည့်ရှုတဲ့အတွက်ကြောင့်အလွန်ဝမ်းသာပါတယ်
เคยรู้บ้างไหม มีคนลาวไทยอยู่ในพม่า
มื้อนี้ก็วันที่สี่ธันวาคมสองพันยี่สิบ ခဏကတော့လေးရက်နေ့ဆယ့်နှစ်လပိုင်းနှစ်ထောင့်နှစ်ဆယ်คลิปในมื้อนี้ก็หม่อมไปซื้อสีมาเพื่อจะทาสีวัดอ่าဒီနေ့ M V မှာကတော့ဦးဇင်းဆေးတော့ဝယ်လာတယ်။အောင်ဆေးပြန်သုတ်မလို့အာဒီအောက်ထပ်ကတော့သုတ်သွားပြီ။အခုကပေါ်ထပ်ပြန်သုတ်မယ်။ပေါ်ထပ်မသုတ်ရသေးဘူး။အာကနေ့ကတော့ဆေးဝယ်လာတယ်။အာมื้อนี้ကမွမ်ไปซื้อสีมานี่ดิเป็นสีสีอย่างวะก็เอิ้นบ่ฮู้แต่หมายเลขแปดสองสี่หกเนาะเอ่อหมายเลขสีอ่าสีอย่างไรบ่รู้ขอแล้วมันดีกูโตมาสีကတော့ O E ရှစ်နှစ်လေးခြောက်สีရောဝယ်တယ်နောက်ပြီးတော့လေကားရောဝယ်တယ်အဲဒီလေကားရောတစ်ခုဝယ်တယ်အဲဒီสีရောစီကထန်းအာสีน้ำแล้วถึงเขาเอิ้นหยังบันไดบ่บันไดน้ำบันไดก็เจ้าวาดเพิ่นออกให้เนาะค่าสีก็มอมออกเองလေကားကတော့ဘုန်းကြီးကိုယ်တိုင်ထုတ်တယ်ဘုန်းကြီးကိုယ်တိုင်ပေးတယ်။ဆေးကတော့ဦးဇင်းမယူဦးဇင်းလှူတယ်။ในเมืองมันเล็บมื้ออื่นเริ่มปิดทั้งเมืองตลาดร้านทุกอย่างจะปิดทั้งหมดในทั้งเมืองจะออกได้แค่หลังนึงออกได้คนหนึ่งช่วงออกคนหนึ่งก็ออกได้เฉพาะบางเวลาที่รัฐกำหนดไว้เวลาออกก็ต้องมีใบอนุญาตออกใบอนุญาตก็คือมันจะมีกัดเขาจะให้กัดด้วยกัดมีกัดถึงจะออกได้ถ้าบ่มีกัดใบอนุญาตคือออกบ่ได้บ่มีใครสามารถออกจากเฮียนได้อยู่ในเฮียนประมาณนั้นพวกมอมว่าจะจะจะไปบ้านยิ่งไปใหญ่เลยก็ต้องมาแต่บ้านเลยออกนอกวัดยังออกบ่ได้เลยทีนี้ <laughs> ฮู้ว่าสิบ่ได้ออกนอกวัดแล้วก็เลยรีบไปซื้อสีมาเพื่อทาสีวัดเนาะเพื่อให้พวกอาอาวได้ทำบุญมาเพื่อให้มอมเพื่อในช่วงโควิดมอมก็ได้ทำบุญอีกต่อนึงพี่น้องที่ได้ทำบุญมาก็มอมก็จะทำบุญไปเรื่อยๆจังซี่แหละประจำทุกนี้แหละเขาที่แล้วที่มอมทาสีเฮ็ดหยังทาสีเอ่อซุ้มประตูเอ่อทาสีวัดนี่ก็เงินมอมเงินที่พ่อมีออกได้ทำบุญมานั่นแหละมอมก็ได้ทาสีทำบุญไปอีกต่อนึงแล้วเพื่อให้พ่อมีออกที่ทำบุญมาก็ได้บุญอีกต่อนึงเนาะได้สองต่อ <laughs> ဦးဇင်းသုတ်တဲ့ဆေးအကုန်လုံးဦးဇင်းကိုယ်တိုင်ကုသိုလ်အနေနဲ့ကျောင်းအတွက်ကုသိုလ်ပြုပါတယ်။နောက်ပြီးတော့ဦးဇင်းရဲ့အဆွေမျိုးအကိုတကာအကုန်လုံးလှူလာပေးတဲ့ဝတ္ထုမှန်သမျှဒီထဲမှာပါပဲ။အဲဒီထဲကုသိုလ်ပြန်လုပ်တာဖြစ်ပါတယ်။ဟိုပြီးတဲ့ပတ်တုန်းကဦးဇင်းမုတ်ဦးသုတ်တယ်မုတ်ဦးကနေဒီကျောင်းနှစ်ထပ်ပေါ့အလဲထပ်တော့ကြက်တယ်မသုတ်ရသေးဘူး။ဆေးကုန်တော့တယ်ဟိုတစ်ခေါက်တော့ကပြန်မဝဲရအဲဆေးကုန်တော့မဟုတ်ပိုက်ဆံကုန်တော့ အဲအခုကတော့အဲချွန်ဘူလီထိုင်းနိုင်ငံချွန်ဘူလီကဦးဦးတော်တော်ဆွေမျိုးတွေအဲလှူပေးလို့သုံးဖို့လှူပေးလို့အဲဦးစလဲထပ်ပြီးတော့လှူခွင့်ရတာအလွန်ဝမ်းသာပါတယ်။လှူပေးတဲ့တော်တော်တို့မျိုးအားလုံးလဲကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေနော်။အဲဒီနေ့ကတော့လေးရက်နေ့မိုးချုပ်ပြီ။မနေ့ကခမ်းလောက်မအင်းကြံကြလမနက်ဖြန်မှစရအောင်။สบายดีเดี๋ยวมื้อนี้ก็วันที่ห้านี่ก็တော့ငါးရက်နေ့ဆယ့်နှစ်လပိုင်းแล้วจะผสมสีกันใส่ถุงมือสักหน่อยโทรศัพท์กับเบิ่งแตกเบิดละเนี่ยง่างเมื่อเราโทรศัพท์นี่มือสองนะบ่แม่นมือหนึ่ง <laughs> คลิปที่แล้วได้บอกมือสอง <laughs> เสี่ยวแหน่มันน่ะ
တော်နှုံးအောင်ထားမှာလား
တတောင်းတဲ့အထောင်ကလွဲရင်တော့မရပါဘူး။ပွပွနှစ်မွန်ဘတ်
ပါလား
တတောင်းပါတော့ပါတယ်ဘယ်လောက်လဲမပေးခြင်းပါဘူးဆိုမှာတထောင်ကလွဲရင်တော့အဲ့လောက်ထိမပေးပါဘူးပြော
ဒီတက်တာလည်းမပါဘူးသင်္ဘောသီးတွေလေတို့ခူးထားရင်လာစားရင်စားအောင်အစိမ်းလိုက်ခူးထား
ได้หนึ่งพันจัดเดียวทองไม่ได้ပုံကြီးလေးပုံးဝယ်လေးထောင်ပဲရမဲကြီးတွေလည်းတပုံးမှမပေါက်မဲကြီးတွေပေါက်ရင်တို့အပြည့်စုံတော့ရအောင်တော့ไปทาสีนี่ก็ก็น่าจะได้มั้งประมาณนี้แหละมั้ง เออละเอียดมาตั้งน้อยละโอ้กล้องมีแต่ฝุ่นโอ้เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> มื้อนี้ปลื้มใจที่สุด เพราะว่า เดี๋ยวจะให้เบิ่ง นี่ก็เป็นห้องเจ้าวัด ซึ่ง ภาพเก่าของวัด ในวัดตอนเดิม ตามเบิ่งในภาพเนี่ยจะเห็นว่า สี เนี่ยสีเนี่ยจะเหมือนเดิมอันปัจจุบันเลยเนี่ยสีนี่สีทั้งเทิงเป็น สีแหล่สีเขียวอ่อน อันเดิมเนาะเดิมตั้งแต่สร้างมา แต่ม่อมได้เบิ่งละแต่ก็ม่อมได้เบิ่งพศแล้วว่าวัดนี่สร้างมาตั้งแต่ปีคริสตศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เนาะกี่ปีแล้วเนาะปีนี้ก็สองพันยี่สิบคริสตศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปดถ้าว่าสีนี้ตั้งแต่เดิมถ้าไว้นี่ถ้าว่าตั้งแต่เดิมหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปดนี่สองพันยี่สิบ โอ้สามสิบกว่าปีแล้วสี ถือว่า โหเป็นเกียรติมากที่ได้มาทาสีให้ใหม่แล้วก็ปลื้มใจโหสีนี่ตั้งแต่เพิ่นสร้างวัดมายังไม่ได้ทาสีใหม่เลยคิดว่าจังซั่นเนาะแต่บ่ได้ยังไม่ได้ถามเจ้าอาวาสปลื้มใจโหได้มาทาสีให้ใหม่โอ้บุญอันยิ่งโอ้อนุโมทนาบุญนำกับผู้ศรัทธาที่ร่วมทำบุญมา <laughs> โอ้ดีใจหลาย เนาะอ่าก็อนุโมทนาบุญกับอาเอาในชลบุรีที่ร่วมปัจจัยเพื่อกันอยู่กันใส่มองในมาทาสีให้สิปลื้มใจมากตัวมองก็ปลื้มใจเพราะสีนี่ทาไว้โดนแล้วเก่าเหมือนแล้ว แล้วก็อนุโมทนาบุญนำกับไม่ออกจินมณีจากลาวนครหลวงจันทน์เนาะ เป็นได้รวมทำบุญมา ท้าไปท้ามาก็เลยผ่อนคลายก็เลยย่างเบิ่งภาพก็เลยเห็นแล้วก็เบิ่งพศเพิ่งได้เบิ่งพศเบิ่งพศของสร้างวัดโอ้โห หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปดปลื้มใจที่ได้เฮ็ดให้เนาะปลื้มใจที่ได้ทาสีให้ใหม่ อ่าอันที่มอมที่มอมได้สั่งสามสั้นนี่ที่ได้ทาแต่ข้างนอกไม่ได้ทาแล้วมันบ่มีอันนั้นขึ้น <laughs> ทาเฉพาะข้างใน นี่ก็สีสามสั้นนี่ก็ห้าปีห้าปีเราถามเจ้าว่าเอ่อตั้งแต่ห้าปีแล้ว เนาะเอียนเปอะก็เลยได้ทาให้ใหม่ก็ ปลื้มใจเนาะ นี่ก็คือกัน ได้ก็ขึ้น ทาให้ เจ้าอาวาส ซึ่งอาจจะบ่มีไผ มาทาให้หรือว่าอาจจะบ่มีเจ้าภาพเนาะคิดว่า ได้อยู่นี่ได้มาอยู่นี่ได้มาทำให้จังซี่ปลื้มใจตัวเองแล้วดีใจ แล้วก็ ถ้าว่ามีเจ้าภาพอีกก็ว่าจะทาข้างในให้นำเนาะถ้ามีเจ้าภาพอีกก็ว่าจะทาข้างในให้เจ้าวัดนำอีกเนาะแล้ว ทาสีต่อฮะ ငါနိုင်ကွယ်ပြီတော်ပြီနောက်နေ့မဆတော့โอเคเดี๋ยวมื้ออื่นจังจะเริ่มไหมไม่ได้ไปมาสา สบายดีตอนเช้า วันที่หกธันวาคม မင်္ဂလာချောင်းရက်နေ့နနက်ခင်း มื้อนี้เพียงว่า หนาวหลาย ยังถอดผ้าบ่ไหว <laughs> ไอ้ได้เริ่มทาสีต่อมื้อนี้ เพราะว่าจะทาสีต่อจะแปดยามอยู่ล่ะ ยังเย็นอยู่หนาวอยู่ยังเปลี่ยนผ้าบ่ไหว <coughs> เริ่มเตรียมทาสีอีกต่อมือวันที่หก โอเค เริ่มทาสีไหม ဒီ M V လည်းဒီလောက်ပဲရပ်နားခွင့်ပါရစေสำหรับคลิปนี้ก็ขอหยุดเพียงแค่นี้ถ้าจะถ่ายให้จบก็คงจะยาวเนาะจะโดน จังไหนก็ ขอขอบใจขอบคุณ หลายๆที่ติดตามรับชมคลิปนี้ ဒီ M V ကိုကြည့်ရှုအားပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်အလွန်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်คลิปหน้าจะเป็นคลิปอีหยังติดตามรับชมแน่เด้อสบายดีขอให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองกันทุกคนทุกคนสบายดี
เคยรู้บ้างไหม มีคนลาวไทยอยู่ในพม่า ตั้งแต่คนรุ่นปู่ย่า แผ้วทางดงป่ามาตั้งถิ่นฐาน